Нет, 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 нет.
Нет, неправильно.
ก็ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะ กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะฮะผม บอกเลยว่า map นี้นี่ช่วงนี้เนี่ยเขาอัปเดตบ่อยมากเลยนะค่อนข้างแปลกหรือว่าผิดวิสัยมากเลยนะ แหมอยู่ๆก็บ้าอัปเดตขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย นี่เราก็จะมารีวิวหมัดเอ่อฟิตแมนคาเต้ปรับใหม่กับผลระเบิดปรับใหม่กันนะครับว่า skill เป็นยังไงนะฮะผมแบบรีวิวสั้นๆได้ใจความนะฮะหมัดคาราเต้นะผม ท่าแรกนะฮะ เออเป็นไงดูดิปรับใหม่ท่าแรกเออ มาใส่น้ำปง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 โอ้โห แม่งการโลชัดๆเลยดีกว่าป้าเลย skill สอง เอ้ยฉลามราชัน ลำ skill สาม ฮะ ตะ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 ปุ้ง โอ้โห ตูม แม่งท่าโคตรเท่เลยว่ะพี่ ปรับใหม่ผมว่ามันก็ดูโอเคนะแบบว่าแบบดูใช้งานได้ดีขึ้นนะสำหรับหมัด ฟิสแมนคาราเต้ปรับใหม่นะครับผมแล้วก็จะมาดูต่อไปก็จะเป็น ผลระเบิดปรับใหม่นะครับว่าดีแค่ไหนเย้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  มันมีมันนั้นด้วยคนแบบว่าท่าตีธรรมดานะ นี่ เป็นไงโอ้โหเก้าร้อยเองเหรอพี่ โอ้โหแล้วโดนยากด้วยนะ ท่า X จ้า แปะระเบิดใส่ด้วยเหรอ อู้แล้วก็ระเบิดซ้ำแหมสุดยอดเลยฮะ skill C เฮ้อ ระเบิด นี่ไงเป็นการวางระเบิดไว้ตรงพื้นนะ นี่สุดปังแล้วก็ skill V แฉ skill V ต้องกดค้างนะ เออ Explosion ตัวนั้น จ้าเอ้า หายไปแล้ว เอ้ากลับมาแล้ว ยอกยอกยอก skill F เป็น skill เอ่อ explode jump นะแบบเป็น jump กระโดดนะ skill นี้ค่อนข้างดีนะดูนะ นี่เป็นไงแต่ว่า ข้อดีมันก็คือมันใช้ได้ รัวๆนะครับผมข้อเสียก็คือถ้าใช้ปุ๊บ เลือดจะลดนะถ้าใช้ครั้งต่อไปเลยเนี่ยมันจะลด โอ้แล้วลดอย่างแรงเลยโอ้เลือดหกร้อยแล้วโอ้โห กูจะตายแบบเสียงตันเลยแบบว่า skill เสียงตันดังแค่ไหนกันเชียว อ่าระเบิดไปซะอ้าว มันระเบิดสิไม่ใช่ฉัน สำหรับอัปเดตนี้ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับการเปลี่ยน ผลระเบิดใหม่นะค่อนข้างดูน่าดูแบบใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็หมัดฟิตแมนคาราเต้ก็กลับมาใช้ได้ดีนะแต่ว่า ผมก็อยากได้ของใหม่นะแบบว่าพวกหมัดใหม่สไตล์ใหม่ระเบิดใหม่อะไรเงี้ยเออเอ้ยไม่ใช่ระเบิดใหม่ดิผลใหม่อะไรเงี้ยเอออยากให้มันได้อยากให้มันอัปเดตผลใหม่เข้ามาให้มันน่าสนใจนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับผลมงผลใหม่ไม่มีเลยมีแต่ reverse อย่างเดียวเลยนะฮะผมค่อนข้าง sad man ถ้าถามว่าทำไมผมไม่รีวิวผลหมีนะฮะ ผมไม่มี เออ อืมยิงเลยกัตริงเกอร์ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ทุกคนเป็นคลิปสั้นๆนะครับกับการรีวิวผลกับหมัดสวิสแมนชาร์เต้อัปเดตล่าสุดในณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเออคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเอ่อ DooD_GAME นะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ Explosion